สวัสดีจ้า วันนี้คุณยายเม็ด อาหารแลง กับ บาเกตให้คุณตานะคะช่วงนี้นั่งต้องลดหุ่นหมอบอกให้หุ่นด่วน อันนี้ยายเสียด บาเกต กับไก่ ของคุณยายได้คุณยายสิมัก แล้วก็ไข่กวนเนาะไข่กวนของคุณยายกันนี่ ยายใส่เบิ้ง ไข่กวนไข่กวนยายกับปรุงด้วย นั่นแหละ รสดีกับซีอิ๊วขาว กับยังกับพริกไทยแล้วก็ใส่งาขาวงาดำ ใส่น้ำแล้วเฮาก็มาตีแล้วเฮาจะเอาไปกวนเนาะ มาเฮ็ด อาหารให้คุณตาไปทำงานเพราะว่าคุณยาย อยู่บ้านมีเวลาก็เลยเฮ็ดปกติก็เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่เพราะว่าเฮาก็เหนื่อยเฮ็ดงานแต่ว่าตอนนี้มันว่างแล้วมันว่างแล้วก็ได้มา
ดูแลคุณตา
แล้วก็ใส่ใจกันและกันนะคะ เพราะว่าโลกตอนนี้เขาก็เริ่มจะสอนเราแล้วนะคะว่า เอาตอนนี้โลกมันสอนเฮาเด้ คันผู้ใดรู้นี่โลกมันกำลังสอนเฮาว่าเฮากำลังเฮ็ดอีหยังอยู่ เราเสียเวลาไปกับอะไรมั่งเราทำอะไรมั่งตอนนี้ ที่หลายๆคนอ้างว่าบ่มีเวลา ให้พ่อให้แม่บ่มีเวลาให้กับครอบครัวไม่มีเวลานู่นนี่นั่นเขาหยุดแล้วเขาหยุดให้เธอเขาหยุดให้คุณอยู่กับลูกกับเมียแล้วนะคะอย่ามีข้ออ้างนะคะเขาหยุดให้คุณอยู่กับพ่อแม่พี่น้องแล้ว เพราะฉะนั้นเลิกอ้าง เอาเดี๋ยวคุณย่าไปหั่นไก่เนาะ หั่นไก่แล้วก็หมักเพื่อทำอาหารให้คุณตา อันมันใกล้ๆเสร็จเสร็จวิดีโอตัดต่อให้เบิ่งเนาะซ้ำนี่แหละเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันตอนว่าหน้าตาอาหาร คุณตาจะออกมาเป็นจังใดคุณยายก็พยายามสุดๆเลยเนาะ อ่ะ จังใดก็เบิ่งตอนต่อไปนะคะมาแบบบ้านๆนะคะคุณยายก็ไม่ได้ นั่นแหละ ไฮโซค่ะคุณยายทำไม่เป็นค่ะคุณยายก็เป็นแบบบ้านๆเพราะว่าคุณยายเป็นคนบ้านๆนะคะ ตอนแรกว่าสิกวนไข่ตอนนี้กลายเป็นอันนี้ไก่ก่อนขัวไก่ ขัวไก่ให้คุณตา ก็พยายามเอาน้ำมันให้เรากินเพราะว่า นางกำลังลดหุ่นเอายายผู้เปิดไฟ หมอบอกให้ลดหุ่นด่วนพะนะ คุณยายก็เลยใส่น้ำแทน ใส่น้ำแทนนะคะ เอามี FC เรียกร้องมาว่าให้เว้าเสียง อย่าเว้าเสียงในฟิล์มหลาย ให้พูดเสียงแบบว่า ธรรมดาเหรอ คุณยายก็จะพยายามนะคะ คุณยายก็จะพยายามนะคะ พี่นิสินนะคะ เพื่อพี่นิสินนะคะ คุณยายจะพยายามพูดภาษาไทยค่ะ คือเราจะไม่พูดเสียงในฟิล์มนะคะ ต่อไปนี้คุณยายจะพยายามพูดไทยค่ะ ไก่คั่วของคุณยายนะคะ ไก่คั่วน้ำค่ะ เป็นอาหารสุขภาพที่คุณยายคิดเองทำเอง แล้วก็เอง เราก็ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเยอะ ก็ทำให้มันแบบธรรมชาติที่สุดนะคะ คุณยายพยายามสุดๆนะคะ ที่จะพูดไทย เพราะว่าบางคนเขาก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ใส่พริกไทยสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็คืออาหารกลางวันและก็อาหารตอนเช้าของคุณตานะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวยังไง อันนี้คุณยายก็จะมาหั่นขนมปังเนาะที่คุณยายอบไปเมื่อสักพักนี้นะคะ เห็นไหมคุณยายไปอีกแล้วเว้าลาวอีกแล้ว ที่คุณยายเว้าเสียงในฟิล์มที่คุณยายพูดเสียงในฟิล์มนั่นก็คือคุณยายคิดว่ามันตลกดีนะคะ คุณยายก็เลยพยายามที่จะพูดเสียงในฟิล์มค่ะ ว่าเป็นเสียงไทยหรอกว่าเสียงอันที่ว่าบอกมาจากวิดีโอนั่นแหละ คุณยายคิด
คิดว่ามันตลก
มันไม่สวยเพราะมันหักนะคะ แต่เราก็จะพยายามทำ ไม่ต้องคิดมาก ทำให้ผัวกินนะคะ ไม่ได้ทำขาย สั้นยาวก็เอาไปกินเหมือนเดิมเนาะ ไก่คั่วของคุณยาย ไก่คั่วใส่งาดำงาขาวนะคะ สีมันก็จะออกมาแบบ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ แต่เราเน้นคุณภาพนะคะ ถ้าอยากดูอะไรสวยๆงามๆก็มาดู
ยายแทนละกัน
กันนะคะ คุณยาย ปรึกษาเพื่อนบ้าน อันนี้เราก็จะคั่วจนกว่าน้ำมันจะแห้งนะคะ เราถึงจะเอาขึ้น เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่า คั่วไก่ มันใหม่คุณยายบ่ได้ใส่น้ำมัน ที่สีมันเป็นจังซี่เพราะว่า สีของงาดำนะคะ สีของงาดำ ไก่คั่วคุณยายนะคะ ไก่คั่ว คั่วไร้น้ำมันนะคะ กระทะมันติดเพราะว่าคุณยายเอากระทะที่มันคั่วไก่แล้ว แล้วคุณยายไม่ได้ล้างก็คือเอามาคั่วไข่เลย มันก็เลยติดนะคะ อันนี้ก็คือไข่กวนของคุณยายจริงมันต้องมีต้นหอม แต่ว่ามื้อนี้คุณยายบ่มี ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ มันยังเห็นอะไรมันฮ้อน แต่ว่าคุณยายก็จะต้องทำกับข้าวให้คุณตานะคะ คุณตากลับมาแล้ว เดี๋ยวคุณยายจะหั่นผักให้คุณตานะคะ นี่คุณยายล้างไว้แล้วนะคะ แล้วคุณยายใส่ถุงไว้ Nei, to stunter.
Veldig god kone, altså.
Gi meg penger.
<laughs> Ja.